สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนเพจค่ะ วันนี้ผิงพาแวะมาดูเห็ดอีกแล้วนะคะ อีกป่าหนึ่งนะ เมื่อกี้เราไม่ประสบความสำเร็จเลย สักดอกนะคะ เราก็มาอีกป่าหนึ่ง เราต้องมีความพยายามและอดทนเป็นเลิศนะคะ เราก็มาอีกป่าหนึ่งนะคะ เดี๋ยวผิงแพนให้ดู นี่ ป่าเป็นแบบนี้นะคะ มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะ ในการชอบหาเห็ดนะคะ เผื่อฟุกเจอใครจะรู้นะคะ แต่ว่าจริงๆเห็ดน่ะ เขาต้อง ฝนมันต้องตกฉ่ำๆกว่านี้นะคะ เขาก็จะเกิดตามเนี้ย เขาเรียกตามโพนเนาะ จริงเขาจะเกิดตามโพนแบบนี้นะคะ ก็ไม่แน่ เผื่อเราเจอสักดอกสองดอกใครจะรู้นะคะ นี่กรีดการ์ดป่าแตกกัน นี่ ส่วนมากเขาจะอยู่กับโพนแบบนี้นะคะ แถวนี้น่าจะมีเห็ดยูคาออกนะคะ นี่นะ จะเป็นป่ายูคานะคะ จะเป็นเห็ดยูคานะ ป่านี้จะเป็นเห็ดยูคานะคะ ถ้าเขาออกนะ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่เห็นนะคะ แต่นี่ผิงลองแวะมาดูเห็ดตะไคร่นะคะ เพราะว่าปกติก็จะได้ที่ ที่ป่านี้นะคะ ที่สวนนี้นะ เห็ดตะไคร่นะคะ ก็มันเป็นทางผ่านผ่านมาดูสวนด้วยค่ะ เพราะว่าเขากำลังเก็บกู้มันนะ แล้วก็มาดูเฉยๆนี่แหละนะคะ นี่ ป่าเห็ดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันต้องชื้นกว่านี้อีกสักนิดนะคะ มันถึงจะออกนะเห็ดนะ แต่นี่มันเป็นทางผ่านผิงก็แวะมาดูเฉยๆนี่แหละนะคะ ฝนก็ตกลินๆนะ สนุกดีนะ ชอบเก็บเห็ดนะคะ ชอบหาเห็ด มันต้องแฉะกว่านี้อีกสักหน่อยนะ ผิงว่ามันถึงจะออกนะ เดี๋ยวผิงแพนให้ดู นี่ มันจะเป็นตรงนี้นะคะ ที่ มันจะเป็นประมาณป่าจะเป็นประมาณอย่างนี้ จะเป็นประมาณนี้นะ อืม อุตส่าห์มาถ่ายคลิปก็ไม่เจอเห็ดให้สักดอกเนาะ จะได้เฮลั่นป่าซะหน่อยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ปกติเห็ดตะไคร้มันจะออกนะคะ แต่ว่าอาจจะด้วยฝนด้วยค่ะ ฝนยังไม่ไม่แฉะ มันจะชอบอากาศแฉะๆนิดนึง มันจะชอบดินแฉะๆนิดนึง นะคะ นี่เวลาหาเห็ดเขาก็จะเขี่ยแบบนี้นะคะ เขาจะก็เปิดหาแบบนี้ประมาณนี้นะคะ อันนี้มันยังไม่ออกหรอก อันนี้เพียงสาธิตการหาให้ดู นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ มันไม่มี แต่ว่ามันก็หอมๆอยู่นะ แต่ว่ามันยังไม่ออกนะคะ ก็มีโอกาสที่จะออกนะ วันนี้แม้แม้แต่เห็ดตายเบื่อก็ยังไม่เห็นนะ ป่ายูคานะคะถ้าถ้าเห็ดยูคาออกนี่โอ้เป็นตาสะออนค่ะค่ะ ออกหลายพร้อมนะคะ แต่นี่ยังไม่เห็น แม้แต่เห็ดหน้าขาวก็ยังไม่เห็นปรากฏว่าเห็ดยังไม่ออกนะคะ ปกติมันจะมีเห็ดหน้าขาวดอกเล็กๆอ่ะ เขาจะนำร่องมาก่อน ไม่มีเห็ดก็ ดูแมงบุ้งกือไปก่อนแล้วกัน นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ วันนี้ไม่เห็นเห็ด แม้แต่เห็ดตายเบื่อก็ไม่มี <laughs> อุ้ยอุ้ย รองเท้าหลุด นะคะ ฝนตกลินๆเดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะมาบ้านสวนนะคะ จะเข้าบ้านแล้ว นะคะ ไม่มีเห็ดเลยวันนี้มิดจิลีนะคะ สนุกดีนะคะ นี่ได้อีก feel หนึ่งนะ feel หาเห็ด <laughs> สนุกดี สนุกสนานเริงร่า มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ โพนที่เห็ดเกิดมันจะเป็นแบบนั้น แล้วก็เป็นแบบนู้นนะคะ สนุกนะ ผิงเนี่ยแชมป์เดินป่าเลยนะ ความอดทนเป็นเลิศ ความอดทนเป็นเลิศไม่มีบทนะคะ ชอบมาก ชอบเดินป่า ชอบหาเห็ดนะคะ ความสุขอย่างหนึ่ง มากับไอหยก ไอหยกจอดอยู่นู่นนะคะ ชอบมาหาเห็ด นั่นก็สวนมันผิง ที่ผิงนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ของผิง อุ้ยนี่นี่มันมีเห็ดน้อยเกิดอยู่ เห็ดใต้เบื่อเกิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเห็ดไอ้นี่ก็ออก เห็ดยูคาก็ออก ถ้าเห็ดใต้เบื่อเกิด เห็นเดี๋ยวเห็ดยูคาก็ออกนะคะ โอเค เดี๋ยวพิงขออนุญาตกลับบ้านแล้วนะคะ ไม่ได้เห็ดสักดอก เข้าบ้านแล้ว บาย สวัสดีค่ะ